ในสถานการณ์โควิดก็ยิ่งมีความจำเป็นใหญ่ที่ผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะถ้าภูมิคุ้มกันเราดีเชื้อไวรัสหรือเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันจะขยายตัวได้น้อยเพราะว่าเม็ดเลือดขาวและภูมิคุ้มกันเนี่ยสามารถจะควบคุมมันได้ไม่ให้ติดโรคหรือว่าถ้าติดโรคแล้วก็จะไม่เป็นรุนแรงนะคะ สวัสดีค่ะดิฉันศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงวรรณีนิธิยานันท์ตอนนี้ดิฉันอายุ 75 ปีค่ะในช่วงโควิดเนี่ยนะคะจะเห็นว่าคนที่เป็นโรคโควิดแล้วรุนแรงก็เสียชีวิตเนี่ยกลุ่มหนึ่งเลยนะคะจะเป็นผู้หญิงแล้วก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ด้วยที่มีโรคประจำตัวอยู่โรคประจำตัวที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคไตเป็นโรคหัวใจเพราะฉะนั้นในสถานการณ์โควิดก็ยิ่งมีความจำเป็นใหญ่ที่ผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะนอกจากปฏิบัติตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำเช่นล้างมือใส่แมสแล้วก็อย่าไปใกล้ชิดหรือว่าอยู่ในกลุ่มชุมชนมากนักอันนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะการดูแลสุขภาพเนี่ยก็มีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะอันแรกเลยคือเรื่องอาหารอันที่สองคือเรื่องออกกำลังกายอันที่สามก็คือเรื่องอารมณ์หรือสตินะคะนอกจากนั้นการนอนการพักผ่อนนอนหลับก็เป็นจุดสำคัญ เรื่องอาหารทานแค่พอดีนะคะไม่ใช่อร่อยก็ทานเยอะเพราะบางคนเนี่ยทานอาหารไม่เยอะแต่ว่าเป็นอาหารที่พลังงานสูงค่ะเช่นอาหารที่ผสมด้วยน้ำตาลและไขมันเยอะๆค่ะโดยมากถ้าแนะนำเรื่องอาหารเนี่ยก็จะแนะนำว่าเอาเป็นต่อวันหรือต่อสัปดาห์สมมุติวันหนึ่งวันนี้เราจะไปกินบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันมื้อเช้าเราก็ลดหน่อยมื้อเย็นเราก็ต้องกินน้อยลงต่อวันเราก็จะไม่เกินใช่ไหมคะหรือว่าบางคนก็ใช้เป็นต่อสัปดาห์เลยนะว่าวันนี้กินเกินวันรุ่งขึ้นเราก็ลดอะไรเงี้ยค่ะให้รวมแล้วเนี่ยต่อสัปดาห์ไม่เกินนะคะห้ามทำต่อเดือนเพราะมันจะเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าเรากินไม่หวานมันมากเกินไปไม่เค็มมากเกินไปนะคะแล้วก็กินให้พอดีมีผักผลไม้ประจำวันเลยนะคะดีที่สุดคือเขาบอกให้กินให้ครบ5สีอันนั้นคือเรื่องอาหาร คือออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดนะคะคือการเดินปัจจุบันนี้ตัวดิฉันเองก็ออกกำลังกายโดยการเดินนะคะการเดินที่เราถือว่าเป็นการออกกำลังกายก็คือ1ต้องเดินเร็วพออันที่2ต้องเดินต่อเนื่องเราจะต้องก้าวเดินเนี่ยให้ได้ไม่ต่ำกว่า109ต่อนาทีนะคะอันนี้เรียกว่าเดินเร็วนะคะต่อเนื่องเนี่ยที่คำแนะนำเนี่ยเขาบอกให้ต่อเนื่องนาน30นาทีถ้าเราได้109ต่อนาที30นาทีเราก็จะได้ทั้ง 3,900 นะคะแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็ทำแบบสะสมก็ได้นะคะช่วงละ10นาที15นาทีแล้วก็สะสมไปให้ครบ30นาทีต่อวันอะไรประมาณนี้นะคะคนที่อาจจะไม่มีที่เดินหรืออะไรเงี้ยเราก็มาออกกำลังกายยืดเหยียดที่มีการเกร็งกล้ามเนื้อนะคะเกร็งกล้ามเนื้อได้ทุกส่วนเลยถ้าออกกำลังกายก็ทางเครือข่ายคนไทยไร้พุงก็มีเป็นคลิปเป็นวิดีโอก็หาชมได้ใน YouTube นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องอารมณ์นะคะก็อย่าเครียดเกินไปอะไรก็ต้องเก็บมาคิดหมดนะอันนี้ก็นอกจากจะทำให้เราจิตใจไม่สดชื่นแล้วเนี่ยคืออารมณ์ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยนะคะบางคนมีปัญหาทำให้นอนไม่หลับเรื่องการนอนนี่ก็เป็นจุดสำคัญเพราะว่าทั้งกล้ามเนื้อสมองหัวใจมันได้พักผ่อนนะคะการนอนนี่ถ้านอนได้7ชั่วโมงขึ้นไปต่อคืนเนี่ยจะดีมากนะคะ เราส่งเสริมสุขภาพคนไทยเนี่ยเราไม่ได้ส่งเสริมเฉพาะคนที่หนุ่มสาวหรือคนที่อยากมีสุขภาพดีถึงแม้จะเป็นอายุ 40 50 เราก็สามารถดูแลให้สุขภาพดีได้จนเป็นผู้สูงวัยที่ยังทำได้ทุกอย่างการดูแลเรื่องอาหารเรื่องออกกำลังกายเป็นส่วนสำคัญนะเพราะจะทำให้โรคเนี่ยควบคุมได้ดีอย่าลืมนะคะนอกจากมันทำให้เราแข็งแรงแล้วเนี่ยจะสร้างหรือส่งเสริมภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นถ้าภูมิคุ้มกันเราดีเมื่อมีเชื้อโรคเข้าไปเชื้อไวรัสหรือเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันจะขยายตัวได้น้อยเพราะว่าเม็ดเลือดขาวและภูมิคุ้มกันเนี่ยสามารถจะควบคุมมันได้ไม่ให้ติดโรคหรือว่าถ้าติดโรคแล้วก็จะไม่เป็นรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มเถอะค่ะจะตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะก็ไม่เป็นอุปสรรคขอให้เริ่มในฐานะที่ดิฉันเป็นผู้สูงวัยนะคะก็ขอให้ทุกคนฮึดสู้สูงวัยยังไหว